สำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วมกับนานาชาติ ถกมาตรการสกัดแก๊งคอลเซ็นเตอร์และค้ามนุษย์ข้ามชาติในพื้นที่ชายแดนจันทบุรี จุดเริ่มต้นสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ รับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่โรงแรมมัลดีฟส์บีชรีสอร์ท อำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี สำนักงานตำรวจแห่งชาติ เป็นเจ้าภาพจัดการประชุมเพื่อหารือแนวทางการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ที่เชื่อมโยงกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี โดยมีเจ้าหน้าที่ระดับปฏิบัติการจากหน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต่างประเทศ และผู้แทนจากองค์กรระหว่างประเทศเข้าร่วม เช่น ญี่ปุ่น สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ จีน เกาหลีใต้ อินโดนีเซีย อินเดีย และเวียดนาม รวมถึงองค์กรชั้นนำ อย่างสำนักงานว่าด้วยยาเสพติดและอาชญากรรมแห่งสหประชาชาติ องค์การตำรวจสากล สำนักงานสอบสวนกลางสหรัฐ และหน่วยสืบราชการลับสหรัฐ ภายในการประชุมมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับสถานการณ์และมาตรการรับมือภัยคุกคามทางไซเบอร์ที่กำลังแพร่หลาย โดยเฉพาะในพื้นที่ชายแดนอย่างจังหวัดจันทบุรี ซึ่งมีพรมแดนติดกับประเทศกัมพูชาเป็นระยะทางกว่า แปดสิบเจ็ด กิโลเมตรค่ะ และมีความเสี่ยงสูงที่จะเป็นจุดเชื่อมโยงของขบวนการค้ามนุษย์และแก๊งคอลเซ็นเตอร์ เนื่องจากฝั่งตรงข้ามมีอาคารและคาสิโนที่เชื่อว่าเป็นฐานปฏิบัติการของกลุ่มอาชญากรในอดีตที่ผ่านมามีรายงานการหลอกลวงคนไทยเป็นจำนวนมาก ไปบังคับทำงานผิดกฎหมายในประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งต้องอาศัยความร่วมมือระหว่างหน่วยงานเพื่อช่วยเหลือเหยื่อกลับประเทศ ขณะที่ข้อมูลจากระบบรับแจ้งความออนไลน์ เผยให้เห็นว่าเฉพาะในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีเพียงแห่งเดียว มีคดีอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกว่า ห้าพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คดี คิดเป็นมูลค่าความเสียหายรวมกว่า สี่ร้อยสิบสอง ล้านบาท พลตำรวจตรีผดุงศักดิ์รักษาสุข ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวว่า การประชุมครั้งนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญอย่างยิ่งในการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระดับนานาชาติ เพื่อรับมือกับอาชญากรรมรูปแบบใหม่ที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว พร้อมแสดงความเชื่อมั่นว่าความร่วมมือที่เกิดขึ้นจะนำไปสู่การแก้ไขปัญหาอย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ News ยี่สิบสี่ สถานีประชาชน สมนึกวิสุทธิ์ภาพข่าว พลดาสุวรรณรายงาน